เฮฮาจอยมากแบบ ปกติ energy เราจะ drop แล้วแต่คือวันนี้แบบร้อนมากแต่ว่าไม่เหนื่อยเลย ระหว่างรอเยลูกเจี๊ยบ สักนางช้าตลอดไปเยนี่ทุบไปแล้วสองอย่าง พับแล้วก็ลิฟเตรียมแล้วนี่ว่านี่ว่ามาเราดูเจอ
ใช่
ไหนขอดูหน่อย
คือเอาดีๆลอง
สวย
ออกแนวจบกูละ
อีลูกเจี๊ยบนัดกี่โมงนัดบ่ายสอง
บ่ายสองอีนี่สายตลอดสายตลอดไป
ตอนนี้จะบ่ายสามแล้ว ถ้าช่องยุบช่องแยกไม่ต้องสืบเพราะใคร
<laughs>
ดู the go please ดู the go please
อีนี่ดูดูได้ไงสลับกระเป๋ากันเกิดขึ้น
ดู the girl ได้เลยเดี๋ยวทุบแล้ว
หล่อนฉันอยาก
ชีเพิ่งไปทุบมาอันนั้นเราเอามาแลกกับฉัน
เอาเอานั้นเอาเออ เฮ้ยหล่อนว่าไง
ดู the go please
นี่เข้ากับฉันปะ
อ่ะอันนี้ก็เข้ากับฉันอยู่นะเข้าสุดๆ
หล่อนว่า เข้ากับฉันปะ
Chanel girl
งั้นแรกเลย สามารถปะทุกคน
กล้าแรก
มาเชิญครับเชิญ
กล้าแรกยังจะกล้าจะแลกนั่นแหละเอ้ยแต่เข้ากับพี่เอิญมากสวยมาก
หล่อนฉันว่าใบนี้ไม่เข้าเข้ากับหล่อนใบเดิมดีกว่ามาเอามา ฉันอยากลอง
จริง
แต่มันหนักอะฉันก็ไม่อยากแล้วเอา
แล้วเมื่อแล้วทำไมมึงไม่ทำให้มันใส่มันยาวขึ้นอ่ะเออหนักใช่
ไม่มันใส่ยาวได้แต่ว่ามันดูไม่เข้าเนาะมันใส่สะพายสั้นมันสวยกว่า
ใช่มันจริงๆมันมีสายกระเป๋า
หล่อนดูใส่อะไรได้เยอะนะขอดูหน่อยข้างใน
ไม่เยอะเลยค่ะ กูทรมานจิต
วันนี้จะมา What's in our bag
แบก
ในกระเป๋ากู
หล่อนฉันรู้หล่อนรู้อย่างทำไมทำไมที่มันไม่ยอมให้เราทำ What's in my bag
เพราะว่า
รู้ป่ะผมต่อมันสีชมพูตั้งแต่สองปีที่แล้วมันยังอยู่ในกระเป๋าอยู่เลย
เอออีเบน
มีทุกอย่าง
ไม่ใช่ไปดี น่ากลัวมากเหมือนคนเล่นของอะโทษที
มีคนอยู่ในนี้ป่ะคะก็หล่อนวันนั้นเทออกมาเหมือนกระเป๋าโดเรมอนอ่ะอีกระเป๋าบาบาลองอันเก่ามัน
เออ กางเกงนิวจีนกระเป๋าเดิม บาเอบาเลนเชียนะ
บาเลนเซียกาชีฉันรู้แล้วว่าทำไมชีไม่ยอมทำ
เออ เพราะว่าชีมีความลับนางฟ้าอยู่ข้างใน
เออเออ ชีมีคนซ่อนอยู่ในนั้น
แหม ชีมีตัวอะไรก็ไม่รู้ชีมีเมืองอยู่ในนั้น
หล่อนจะน่ากลัวมากเลยนะมีเศษทุกอย่างฉันขอแฉ
ก็ว่าก็ว่าขอทำคอนเทนต์ What's in our bag ก็ไม่ยอมทำสักทีเพราะ
ไม่ยอมทำเพราะอะไร
ไม่แต่มัน
ว่าข้างในมี
ผมต่อสีชมพู
ความลับเอ่ออาจจะไม่ใช่
ตั้งแต่ออกงานครั้งแรกๆยังอยู่เลยนะ
อาจจะอาจจะไม่ใช่อาจจะไม่ใช่ผมชีแต่ว่าเป็นผมคนอื่นชีเล่น
เออ
วาย
ชีเล่นคุณใส่อย่างเงี้ย
ฉันไม่เอานะฉัน
เออ
มัน
กลัว
ฉันว่าแปลกๆละ
ยังไม่ถึงเวลา
เหนื่อยแล้วเอางี้เดินก่อน
เออเดินกับแม่เดินกับแม่
เราไปเอางี้ทุกคน งั้นเดี๋ยวเราไปสยามร้อนกันเจอ
แล้วไปเตะบอลกันเหรอ
ไปเตะบอลกันหล่อนไปเตะ
หน้า
รอดูเลยว่าเราจะได้อะไรเป็น Pride month นี่เชื่อไหมว่าพอตั้งใจมาของเนี่ยจะไม่ได้แล้วไม่ได้เลยเลยรอดู
ขอบคุณที่แจ้งให้ทราบ
รอคิดว่า
ขอบคุณขอบคุณที่แจ้งให้ทราบแต่ว่ายังไม่ยังไม่มีใครถามเลยสักคนนะพูดทำไม อยากรู้
นี่ไป จิตเก่าชมพู
เป็นงานปักแล้วก็เป็นแบบว่า paint อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มันก็จะแบบ
นี่ออกแนวเลิศ
ยูนิค
ยูนี่ เป็นแซมมี่
เลสลาฟิม
เออ
ปาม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  ฉันอยากได้ฉันใส่ได้ปะ แต่ก็ไม่แน่น้องอาจจะใส่ไม่ได้ก็ได้เพราะว่าลิปปิ
มันอาจจะฝืนนะ
คือเท่ากันหมดเลยป่ะครับแต่ละตัว
เข้ากันหมดเลยใช่
ต้องลองไม่ไม่รู้ แต่มันสวย
ต้องลองดูค่ะถ้าไม่ได้ก็
เอาไปลอง
ไปแล้วกระเทยเข้าไปลองแล้ว
ได้แล้วหนึ่งคน
ได้
เขาบอกสามสิบแต่กระเทยอยากฝืนสามสี่ <laughs> อาจจะปริ
ฉันได้ยินนะ
<laughs> แนวฝืนธรรมชาติ
หลอดมันเล็กจริงว่ะ
ไหนขอดูหน่อย
ยังไม่ได้ใส่ เรามาช่วยฉันก่อน
มึง
ฮัลโหลอยู่สยอยู่สยามเซ็นค่ะ
เออเจอเลย
พยา
และสรุปว่าเมื่อกี้
ไม่ได้อันเมื่อกี้คืออยู่กันเหมือนปลา
ฝืนฝืนธรรมชาติเกิน
มันแบบ คือติดอยู่ตรงนี้แล้วแบบหลอดแล้วนี่ก็บอกต่อเอาเข้าหรือเอาออก
ยังจะฝืนเข้า
คือ คืออยากมันเหมือนไวชิกอะเมื่อกี้ตอนนี้ดูสวยนะฉันว่าดูแบบ
ลอง
ดูไปสร้างเอาลองอีกแล้ว ดูไปสร้าง Content ได้หลอดว่าไง
แต่มันจะยานลงมาป่ะเพราะหล่อนไม่มีนมลังมันอ่ะ
ไม่มันมีสายนี่ตา
อ่าไม่
อีนี่
ก็สายรัดแล้วแต่ฉันว่ามันก็ยังแบบดูยาวหล่อนลองทาบแบบตัวหล่อนอ่ะ
ไปใส่ศพ
เออไปลอง
ดูว่ามันจะใหญ่ไปไหม
เถียงไงเถียงพี่เขา เมื่อกี้แบบคิดว่าได้
อยากเถียงคนขายค่ะ
ไม่ได้เลยนะ
เมื่อกี้ไม่ได้แน่นอนด้วยไอ้นะเลิศหมุนตัวหนึ่งทีปั๊บ
เออ
มันมาเนี่ยเป็นหลอดเลยอ่ะ
มันมา
Turn around
ตัด เรา
แอนเดร
Andre
แอนเดร
Okay I'm gonna turn around.
โอ้ยใส่ไป
ไหนขอลองได้ไหม
ตัวนี้จะเป็นงานตัวที่เราทำ custom พิเศษ
เฮ้ยหลอดไพรพอดี
อุ้ยพายพายพายน่ารักน่ารัก
แล้วจะมีเครื่องเกมอีกตัวนี้ตัวนี้เพิ่งทำมามีคนจองเยอะมากแต่ยังไม่เขายังไม่ได้เห็นตัวจริง
หล่อนทุบเป็นฉันฉันทุบ
ทีนี้นะ
อืม
จริงๆฉันก็ไม่ติดหรอกนะตัวเนี้ย
แต่ของของโอ๊ตสวยมาก
มีกางเกงเช่าชุดด้วยนะครับ
มีแบบเช่าไหมอะ
ทำไมฉันใส่ออกมาแล้วฉันเหมือนชนเผ่าซัมติง
<laughs> นอนเหมือนแบบว่า
น่ารักกว่าเพื่อน
เนี่ย กระเทยร้อยเปอร์เซ็นต์
อ๋อแต่มันไม่ใช่ตัวนั้น
ดีนะ
แต่ว่าคนละทรงคือเหมือนมีสีน้ำตาลให้ยืมมาปะ
บูธเหรอ
บูสีน้ำตาลแบบอันใหญ่ๆอ่ะแต่ว่าแบบใส่แบบครึ่งมันอยู่ตรงหัวเข่า
เอา แล้วฉัน แล้วฉันจะใส่ไปไหนเนี่ย
ก็ใส่ไปพายไงใส่ไปเลย
ไม่ใช่ไม่ถึงว่านอกจากพายอะ
ฉันยืมถ้าหล่อนไม่ใส่ฉันยืมนะ แล้วแต่
แต่จริงๆตัวนี้ก็เลิศหมายถึงว่าถ้าเกิดใส่กับเสื้อตัวอื่นแต่เสื้อตัวนี้ก็สวย ฉันว่ามันก็จบอะแต่กระโปรงอะกระโปรงแล้วก็บูทใหญ่ๆอะ
ซื้อไปเลย
โอ้ยเรื่องนี้น่ารัก
แต่มันไม่ค่อยเรียบร้อยครับ
เฮ้ย เราดูเกรดูอันนี้เอาไว้ก่อน แล้วเดี๋ยวถ้าเกิดทำไม่ได้ก็ค่อยกลับมาตายรังที่อีนี่
หล่อนคืออย่างน้อยอ่ะชุดไม่เลิศแต่ยังไงเราก็ต้องไปอ่ะเอาเงี้ยแต่เราก็ต้องไปให้มันเลิศเอางี้
เออก็แต่คือถ้าเกิดไปทั้งทีก็ต้องไปให้มันเลิศอ่ะ
ใช่ไปให้มันเลิศหล่อนฉันว่าหล่อนอ่ะไปแนวแบบ queer ไหมแบบว่า แอล จี บี แบบชุด boy บ้างสาวบ้างไม่ต้องสาวหมดแต่งแบบ
ฉันไม่สาวไงฉันไม่กล้าสาวมากอยู่แล้ว
แต่งตัวบอยแต่สีสาวก็ได้
เออ
อะไรอย่างนั้นอาจจะแบบไปดูอีเนลอ่ะหล่อนทำเป็นอีเนลถูก
เออเออเออ
อีเนลแมวเนี่ย
เนล เนลแมวฉัน
เนวแบบแรปอะ
หล่อนก็ใส่ยีนข้างในแล้วก็ custom ไมกระโปรงซื้อกระโปรงแบบฉันมีกระโปรงให้ยืมเอาไหม
แรป เออเดี๋ยวไปดูกระโปรงเดี๋ยวไปดูกระโปรง
เราก็ใส่ทับ
ใส่ทับไป
เป็นใส่ทับอะไรอย่างเงี้ยแบบเลิศมันก็จะดูแฟชั่นหน่อย โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็ งงมากแต่มาถึงจุดนี้เพราะว่าเราจะมา call out เรื่อง same sex marriage คือสมรสเท่าเทียมเราก็อยู่กันที่ร้านเช่าชุดแต่งงานทำถึงปะล่ะเดี๋ยวเรารอดู total look ว่าเราจะถึงไม่ถึงเพราะว่าลุ้นมากไม่เคยใส่อะไรที่มันแบบ ออกนอกกรอบขนาดนี้แล้วแบบว่าเราต้อง match ออกมาให้รู้สึกว่า เขาเรียกว่าไงให้เป็นที่พูดถึงทำให้ถึงทำให้ได้ให้พื้นที่สื่อจับว่าแบบ
อืม
แอล จี บี ที เนี่ยคือ แต่งไงออกมาให้ดูไม่เป็นเจ้าสาวแต่ดูคอเอาเรื่องเจ้าสาวแบบยากนะแต่เดี๋ยวรอดูว่าชุดจะเป็นไง
มันเป็นอย่างไร
เป็นแบบ feel สานฝันวัยเด็กสุดๆที่
ดู detail
นี่ขนาดแบบไม่แบบไม่แต่งหน้าทำผมอะคือแบบว่าชุดสวยมากจริง ไม่กล้าหายใจเลย เริ่มหาเจ้าบ่าวเลย
ดูนี้ เออแต่ชุดที่ใช่แล้วเป็นยังไงรู้สึก
feel ด้ายแดงแบบว่าตอนนั้นคือเศร้าหนัก
อ๋อดูด้วยเหรอครับ
ดู นี่ติดตามนี่ติดตามติดตามแบบซีรีส์วายอยู่แล้ว
ว้าย
ดีใจอ่ะ
สวยมากเออ
ตื่นเต้นอ่ะ ครั้งแรกครั้งแรก ได้ละ content ลองซุปชุดเจ้าสาวครั้งแรกในชีวิตนี่ อะไรที่เป็นครั้งแรกในชีวิตปุ๊บคนจะดูเยอะทันที ฝากไว้ที่เสื้อแล้วก็แว่นแล้วก็หมวกแก๊ปรอดู total look หน้าผมแบบเอาเป็น feel แบบเท่เอาเป็น feel แบบ แฟชั่น masculine เพราะว่าตัดกับความ feminine ที่แบบมีเยอะแล้วว่าเดี๋ยวเราจะแบบสมรสเท่าเทียมนี่ เจอ น่ารักเกิน
When you feel like it's over and nothing else matters,
ตอนนี้นะคนก็คือแนะนำตัวสมาชิกวาบิซาบิแล้วก็พี่เอเริ่มจากเบนซ์ชื่อ
เย่เป็นฮะ
เออไป
ครับ
เออเปเปอร์มาจาก
พี่
เอ
ของ
เออ
อ
เรา
เออยูทูบกูจะได้ on ไหมเนี่ยกับชุดเนี้ย
ไม่ได้ออนอยู่แล้ว
กูว่าไม่ได้ on อันนี้คือ เออแนบไอจีเอ่ยไปเออมาย่าข้างหลัง เด็กใหม่ลูกเจี๊ยบนู่นก่อนอย่าชี้น้อง
ต้นหลิวครับ โอ้จ้า
โอ้โหมามาภูมิใจยัง
ภูมิใจสุด
มามาภูมิใจในตัวเธอ
ๆของจริงนั่งติดของตาเปล่าไปเลย สุดหล่อ
อันนี้ต่อไปค่ะ
ต้นหลิวครับ
เอ้ยต้องต้นหลิวมาแต่ว่าตอนนี้เราอยู่ไหนกัน
เราอยู่ บนท้องถนนค่ะตอนเนี้ย
On the way ค่ะ
On the way กำลังจะไปงาน
Pride Month
Bangkok Pride Month Parade ใช่ไหม
Bangkok Pride Month Parade
นี่ Proud to be Pride
เออ
คือเรามางานนี้เพราะอะไรขอแก่นสารเพราะว่าเดี๋ยวไปที่งานเราอาจจะแบบพูดได้น้อยแล้ว
เพราะอะไรคะ
เดือนนี้เป็นเดือนอันนี้เป็นเดือนอะไรนะเดือนกรกฎาคม ก็ผิดเดือนเอาใหม่
โอ้รู้เลยว่ามึงไม่รู้ว่า Pride Month เดือนไหนอะ
Pride Month เราจะจัดขึ้นเดือนหกนะครับเพื่อเป็นการ celebrate สำหรับ แอล จี บี ที คิว ไอ เอ ผู้มีความหลากหลายทางเพศนะครับทุกคนแล้วก็ดันเรื่องสมรสเท่าเทียมในประเทศไทยที่ทุกคนมาเดินพาเหรดในวันนี้คือจะทำให้เกิดเป็นรูปธรรมมากขึ้น มาแน่
รอดูเลย
บอกเลยว่างานนี้วาบีจัดเต็มเกินพอดูข้างหลังอันนี้แค่ตัวตัวหน้านะตัวหลังคือหนักกว่านี้แอมมี่ถึงขั้นครอบวิกเราไปดูภาพรวมตอนปลายทางเพราะเราตอนนี้มันอะไรโอ้บ้านผีปอบ
เริ่ม แนวแรง
จบ
อ่ะยังอ่ะ
ขอจัดผมก่อน
อ่าจัดพงจัดผม ตอนนี้เราอยู่ไหนกันคะ
บ้านคาร์เดเชียน
เราอยู่ไหนกัน
ตอนนี้เราอยู่กำลังรอรอเดินพาเหรด
Hi I am
I am a
I am Kendall
Kendall Kendall Jenner
เป็น Kendall หมดเลยเหรอ
I'm Kai Kylie
Kylie okay and you Christina Chris
Hi, I'm
Kris Jenner จบ
Chris Christina อยู่แล้ว
Megan.
เอ่อ Megan Andre
สลวนตอนนี้สลวนร้อยตอนนี้ทุกคนอยากบอกว่าบรรยากาศงานคือขอแชร์ก่อนว่าทุกคนยิ้มแย้มแจ่มใสและแต่งตัวเต็มมาก
Andre จริงไม่มีตอนแรก
คือเรากลายเป็นแบบ standard ไปเลยคือปกติธรรมดาแล้วแบบคือเต็มเต็มเต็มเราทุกคนอ่ะเป็นด้วย
จริงจริง อ่า
energy แบบยิ้มแย้มแจ่มใสต้อนรับทุกคนมากคือตอนแรกอ่ะ
จริงไม่มี
ตอนก่อนมาเนี่ยแอบกังวลว่าแบบเฮ้ยเขาจะแบบนั่นนี่หรือเปล่าอะไรเงี้ย
เขาจะเออ เราจะแต่งตัวเยอะไปไหมหรืออะไรยังไง
เออเหลืออย่างนั้นแต่พอมาในงานทุกคนแบบ happy แล้วแบบทุกคนยิ้มส่งยิ้มให้กัน joy มาก
ดีมากเลิศเลิศเลิศ
คือแบบสนับสนุนเพื่อแบบ Pride สุดๆเป็นแบบ
อืม จริง
mood ที่ดีแล้วทุกคนดูแบบ มีความดีดอยู่ในตัว
ยะ
พร้อมที่จะเดิน
เดี๋ยวเก็บภาพรวมให้เดี๋ยวเก็บภาพรวมให้
ได้
แกแบงค์ฉันไม่ได้เดินขบวนสามเหมือนเราเหรอ
I am your mother
อาจจะไม่
you listen to me ถ่ายถ่ายถ่ายนี่ด้วย
อันนี้คือเบื้องหลังของการที่ออกงาน
Pride Parade
ใช่
สวัสดีค่ะสวัสดีครับ
ทำไมไม่ใส่เสื้อในทำไมไม่ใส่เสื้อใน
เซนเซอร์ก่อน Free nipple ค่ะ
เออ
เออแกโปแก
Free nipple
เออ free nipple สุด
โสดตรงธีมนะคะ
ฟรีเกิน
ๆใครจะแต่งตัวยังไงก็ได้อยู่แล้วตอนนี้
ใช่ไหม
เออเลิศเลิศ
ถอดเสื้อมึงถอดเสื้อเดี๋ยวนี้
เออถอดเสื้อจ้ะ
ถอดเสื้อเออ
ใส่ดีกว่า
Free nipple เหมือนกันค่ะ
เออ
อันนี้ฟรีจริง
ฟรีจริง
เอางี้ถ่ายเสร็จยังถ้าถ่ายเสร็จจะได้ถ่ายต่อ
แล้วก็ถ่ายชนกันน่ะ
นี่ไงเสร็จแล้วปุ๊บเข้าเลยสวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
ซีนป้าวันนี้ ใครยังไงแนะนำตัวครับ นั่นแหละ โอเคครับน้องเปปเปอร์คนต่อไป ยังไงวันนี้เนี่ยมาในธีม
วันนี้นะครับเราก็มาในเขาเรียกว่า
แนะนำชื่อก่อนช่องเผื่อแบบคนใหม่คนเอ่ยใดอะไรเงี้ยเออ
ได้ครับ สวัสดีครับ แอมลาลาลิสานะครับ ก็สามารถเข้าไปใน follow สามารถเข้าไป
ขอความจริงบ้าง
follow Instagram ได้ลาลาลิซ่านะครับ
ตัดท่อนเมื่อกี้ออกทั้งหมดไม่มีแก่นสารแล้ว
สวัสดีครับ อิสแบงกี้นะครับวันนี้ก็ได้มาเดินร่วมขบวน
ครับผม
Pride Parade นะครับผม
ไปมา อ่า
ก็วันนี้มาในลุค
ในลุค Vanity all the time ไปทุบได้
Vanity คือจะบอกว่า Vanity เนี่ยเป็นเสื้อผ้าเป็นแบรนด์เสื้อผ้าที่ขายความเป็นยูนิเซ็กอยู่แล้วเพราะฉะนั้น
ขอบคุณนะครับแล้ว
เพราะฉะนั้นนี่ขายกันดิเพราะฉะนั้นน่ะเขาเรียกว่ามันก็ตอบโจทย์กับเทศกาลนี้พอดีเราก็เลยสวมใส่คนเห็นว่าจริง
อ่าต่อต่อต่อ อ่าฮะ
ๆ แล้วอ่ะเสื้อผ้าของเราเนี่ยมันไม่มีเพศ
อ่าฮะแล้วเราคอลเลคชันนี้เป็นพิเศษคืออะไร
ใช่ครับ พิเศษยังไง
ข้างในไงหล่อนอันนี้ไม่ได้ขายตลอดปีสีเงี้ย
นี่
นี่ไง
เออเห็นไหมล่ะ
หมดแล้วทุกคน
นี่ไงโซเอาเพราะทำกี่ตัวหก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 
สองตัว หล่อนเอาไปแล้วห้า
แตงอ่ะตีหรอ
นี่เอาอีกหนึ่งไงหมดละ
เอาหมดพอดี
หมดหมดแล้ว
ไม่คือติดแกลมพูดไปเลย
แล้วแล้วตัวแล้วตัวที่นางเอาคือตัวนี้
ตัวนี้เลยหมดอ่ามาแล้ว
เออพูด
อันนี้ฟิวฉลามก็เหาฉลามเอางี้นะฉันไม่อยากพูดเยอะ
จบ
ไม่คือพูดไปเลยว่าติดแกลมวันเนี้ย
อุ้ยเสื้อสวยมากอ่ะ
โอ้ย
เสื้อสวยมาก
เอางี้นะทำไงก็ได้
เสื้อสวยมาก
คนตัดต่อขอยำรวมวานิตี้เนี่ยเหลือสองวิจบฉันไม่อยากฟังเยอะ
โอเคก็บ๊ายบายครับ
อ่ะไปต่อกันที่น้องเปปเปอร์นะจ๊ะ
อีกแล้วเหรอ
เอามาไม่อยู่แล้วนะเป็นเต็มแล้ว
ไม่รู้จะบอกว่าคนที่แต่งตัวอย่างเงี้ย
อืม
คือติดแกลมไม่ไม่ได้
ไม่ไม่อินเทศกาลขนาดนั้นไม่อินเรามันไปให้สุดมันยังแบบพอเอาไม่ได้อะไรอย่างงี้
ไม่อิน ใช่ ใช่ ของเราดูตั้งแต่หน้า
ปั๊บแต่ไปชุดปุ๊บปุ๊บอุ้ย
อ่ะอุ๊ยเมื่อกี้ติดเหลืองแล้ว
เมื่อกี้ไม่ได้เมื่อกี้เมื่อกี้คือต้องแล้วเซ็นทั้งหมด
ติดเหลืองแล้ว
คือขึ้นเบอร์ทั้งหมด
ไม่ได้แล้ว
แต่ชุดหล่อนเลิศมากพอถ่ายออกมาคือมีหล่อนโดดออกมาอยู่คนเดียว
ถูกต้องนี่ไงอ่ะ
ก๊อปปี้เอ
ไม่ติดละ
ก๊อปปี้เอหนึ่งคนค่าวาบีทั้งค่ายแค่นั้นแหละจบฉันไม่พูดเยอะ
ไม่ เป็น free nipple free nipple ค่ะ
ฟรีนิปเปอร์นะครับแล้วอะไรอีกวันนี้
แล้วก็ everyone are human นะคะใครจะแต่งตัวยังไงก็ได้ใครก็คือคนเหมือนกัน
เห็นปะล่ะ เลิศแล้วเนี่ยงานนี้มันต้องมีเธอปีหน้ามาใหม่ปะ
เห็นไหมล่ะ อยู่แล
เจ้อกันครับโอเค
ว
Come over. Don't fight how you really feel. Come closer to me. I'll give you something to believe in. Come over. Don't fight how you really feel. Come closer, please. I'll give you something to believe in.
ทุกคนแบบตลอดทางคือสนุกเฮฮา joy มากแบบ ปกติ energy เราจะ drop แล้วแต่ครั้งวันนี้แบบร้อนมากแต่ว่าไม่เหนื่อยเลย เพราะว่าแบบทุกคนดูแบบ Happy Pride เอางี้นะทุกคนตอนนี้คือเราจะเหมือนแบบอิ่มนม Is it the need My collection's complete โอ้ยโอ้ยกระเทียมหกเข้าไปข้างใน ก็อยาก wrap up สุดท้ายนะครับ ก็ไหนๆก็หลายๆคนแบบว่า มีพวกเราหรือว่ามีเอิร์ธอย่างเงี้ยเป็น inspire เรื่องการแต่งตัวเรื่องแฟชั่นอะไรก็แล้วแต่เอิร์ธอยากจะบอกว่าเสื้อผ้าไม่มีเพศนะครับ เสื้อผ้าไม่มีเพศจริงๆ แต่ว่าคนเรามีเพศนะครับ ทุกคนอยากให้ทุกคนเห็นความสำคัญของทุกๆเพศ และให้ทุกๆเพศเท่าเทียมกันเพราะทุกคนอ่ะเกิดมาเป็นมนุษย์แล้วความจริงแล้วในทุกรัฐทุกทุกรัฐทุกประเทศ ควรที่จะให้สิทธิเท่าเทียมกันที่ความเป็นมนุษย์เท่าเทียมกันทุกคนตั้งแต่เกิดมาและจนตายเพราะว่าเราเกิดมาเป็นมนุษย์ทุกอย่างเท่าเทียมกัน
แถบก็วันนี้ สนุกดีครับเหนื่อยดี
อ่าได้ตาม feel ไปเลยไม่เป็นไรคนเข้าใจว่าเต็มที่
เจอคนเยอะแยะเจอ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 ลุงชัชชาติด้วย
มีอะไรอยากจะพูดถึงแบบ community คำว่าแบบเดือน Pride month ไหมครับ
ไม่ได้อยากจะพูดหรอกจริงๆมันไม่สมควรที่จะมีแค่เดือนนี้เดือนเดียวด้วยซ้ำมันควรที่จะมีแบบ ทุกเดือนมันควรที่จะเป็นของ
เรานึกว่าแต่งตัวอย่างเงี้ยเพื่อ
ไม่ใช่
หมายความหมายหมายถึงแบบสิทธิแบบทุกอย่างอะมันไม่ควรที่จะมีแค่เดือนนี้เดือนเดียวมันไม่ควรที่จะต้องเรียกเรียกร้องกันแล้วด้วยซ้ำอะไรเงี้ย
มันควรจะเป็นเรื่องปกติแล้ว
มันคือสิทธิ์ของทุกคนที่ไม่ได้แบ่งเพศว่าอะไรก็ตาม ทุกคนคือคนแค่นั้นเอง
รอรถค่ะตอนนี้
พี่พลมาคะเนี่ย คล้าย
รอรถค่ะ เวลาคนมันเหนื่อยมาก อย่าให้มันเหนื่อยมาก เหนื่อยมากมันจะเป็นอย่างนี้
แขกขันมาดูพ่อพ่อให้ดู
เออ
เรื่องราวของวันนี้เป็นยังไงคะ
แต่ตรงไหนอ่ะ
ก็เอาแต่ตอนเนี้ย
เอือดมงหยา
เอา fit check อีอีให้ดูหน่อย เอา fit check ให้ดูหน่อย
แรงเหลือ